สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนสี mouse นะครับหรือว่าขยายขนาด mouse ให้ใหญ่ขึ้นทำตามผมได้เลย อย่างแรกนะครับ บนหน้าจอ Windows ของเพื่อนๆเนี่ยให้สังเกตที่ตัวปุ่ม Windows นะครับของผมจะอยู่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แบบนี้แล้วก็กดคลิกขวาลงไปได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่เมนูที่ชื่อว่า Setting นะครับ ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของหน้าตาตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ Ease of Access ตรงนี้นะครับนะใครไม่ถนัดภาษาก็สังเกตตรงที่รูปไอคอนเอานะครับ จะเป็นรูปเส้นปะกลมๆแบบนี้นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลย แล้วก็ในหน้านี้นะครับ สังเกตเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ให้กดไปที่ Mouse Pointer นะครับ ที่เป็นรูปเมาส์ตัวนิ้วชี้ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ และใครที่ต้องการจะเปลี่ยนขนาดของเมาส์นะครับ หรือว่าขยายขนาดเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้เนี่ยให้เราลากได้เลยครับผม ยิ่งลากไปทางขวามากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการลดขนาดลง ก็ทำกลับกันลากไปทางซ้ายครับผมแบบนี้อ่าตรงนี้ลองปรับดูนะว่าเราต้องการใช้เมาส์ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ ให้มาในส่วนของ change pointer color นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้อันนี้นะครับ เราสามารถเลือกสีเองได้จากการกดไปที่อันท้ายสุดนะครับ Custom ที่เป็นรูปวงล้อสีตรงนี้นะ แล้วเราก็จิ้มสีได้เลยว่าเราต้องการเปลี่ยนเมาส์เป็นสีอะไรนะครับอ่าหรือถ้าเกิดสีตรงนี้มันน้อยไปนะครับ เราสามารถกดบวกตรงนี้ครับผม แล้วก็เลื่อนเอาเลยว่าอยากได้เมาส์เป็นสีอะไรนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมจะลองเอาเป็นสีเขียวแบบนี้นะ ก็กดที่ปุ่ม Done ปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับผม เราก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้เมาส์อันใหญ่บิ๊กบึ้มพร้อมกับเมาส์ที่เปลี่ยนสีนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ